บัดนี้ครั้งที่หกสิบห้าตรงกับวันที่สิบสามมกราคมสองห้าหกเก้าครับเจ้าวิจาดาตกเบขอเป็นวาจาสาธยาย พุทธมนต์ถวายเป็นพุทธรชาทำพุทธหาสังฆาพูชาและเป็นอาจาริย์พูชาแต่องค์พระครับอริเถระเจ้าคุองค์โปรสำเร็จลงอลงค์โปรเดินเดชองค์โป่ศรีลาตลอดจนครูบาอาจารย์พู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าสายโปรจงมาอนุโมทนาในก่อนสายใหญ่ขอเ,ขเจ้านี้ขออาุห้าคุณ巴ะตาไตายครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรจงมาดานให้จิตของเจ้าเป็นนาวาทิ อันควรแก่การสวดอภิญญยายด้วยเถิดบทสวดชมนุมเทวดาสมันตาจาักรวาเลสุอัจฉราคัจจุรเทวตาสัพวามูเรราสัตสันตุสัตขโมคะลังสเกกามีจารุเปติะตะเละกะเตจันตวิเขวิมาเนทีเปจระเขแต,าตคาเมตาลุวานะหะเขเนเคหะวัตถุมิหิเกเต,ะตะกุมาเจยันถุเทวาทาลวิจเนยะกาคันปนาติรันตาตนันกิยัง โมนีสลังขาโมเมีสุนันตุธรรมะสวัสดกาโรยามพัทันตาธรรมะสวัสดกาโรยามพัทันตาธรรมะสวัสดกาโรยามพัทันตาบทสวดนามากาติทิฆาธนโมตัสสะปัตตมัสตโตสัมมาธมุสสะนโมตัสสะปัตตมัตโตสัมมาธมุสสะนโมตัสสะปัตตมัตโตสัมมาธมุสะบทสวดสัจจกิยาคะนาติเมตัลังอัญญปุโตเมตะนังวังเิเตนะสัจจะสดทิเมหุตุสัพพทานนาติเมตะนังอัญญกามโมเมตะนังเอเตนะสัจจะสตทิเมหุตุสัพพทานนาติเมตะนังอัญญสังโฆเมตะนังวัง เอเตนะสัจจะระเสมีเมหุขอตัสัพพทาบทสวดมหากริโกนาโสติอธิสากาตามหากนิโกนาทอัตยสปะปะิเรตวะปมสัพปะปโตสัพโมตะเอเตนะสัจะเวนามาหตสัพพะปตะวะมหากริโกนาโอิตยสพะปะิัปุเรตะวะปะลิมสัพปะโตสัพโมตะเอเตนะสัจะเวนามตสัพพะปตะวะมหากริโกนาโอตายสพะปะิยัปุเรตะวะปสัพปะโตนิมตะะเอเตนสัจจะเวชนามาขอตัสัพพุปตะ มหาสมัยสูตรเอวามีตะไ่ยค่ะสัญญาบักว่าตะเกตุวิทาปติกติโรตุวมาวเนย มหาตาไม่พีครูสักเรลันทิงประจํไม่พี่ครูพี่ครูสักแ่พเวานั่ถือแระเจลูกกับตาุทเดียวตย้คเยนนะติใจงูตะปนวันตานี้พี่ครูสักอัตถวจะดนสุจรวันการนางเทวนาเคตาเย้ครูเย็นนะสิติใหมตาวันตานังขาแต่ย่าพี่ครูสังคายยามนุงรกตามพี่เย็นนะพ่ิเปเนนุ่งตังรำยามพี่ันทัศนสิตรวายนปอนตวสันติปันทัดภาคภาษาเยะยปตอโกตาเทวตา น่าตาปีนนมาพละปูซิสทำที่จะวางปาหังปะเต๋เตยปะดิ้งตังทำอาหังปะจําเชยเยอะไอว่ามีวัสนาวาเสตุเตเวตระตะเลี่ต็มภาควันตกปุระตกปะตูหังคู่อาตโกตตาเทวตาพันโตตันอภิษกว่าเอกมันตังอาคตุเอกมันตังทิดาโกเอกเทวตาพันโตสันกีมังคาถาพาติมหาสมัยโยสมัยโยปวะลาสินเทวกายะ สมาคาตาอาคาตาหะอ,อีมังธรรมะสันยังทักแตะใจเยอะบาลาจาติาาตจาคัมปังยาตะโกอปาลาเทวตาปันโตตันีวังคาตาปาติตัดละพิคเวตะมาตังจิตตังอัตโนอุชกรรมกลางศุสสาลาทีว่าเหตุหตยานิอะเหตุตยานิอริยานิลักขติปัติตาติ อาตาโคะอัปปาราเทวตาปนโตสังติวังคถาพาติเจตวาคีรังจตวาปะคีรังอิตะกีรังโอหัดมณีชาเตจารันติจตุถวิมาลาเจขุณตาตูสุขันโสสูนะคาติอาตาโคะอัปปาราเทวตาปนโตสังติวังคีธาพาติอะ เยเกจีพุทธานสานาคตานาคเกษตรธรรมีสัตติอภิยะคูมิปะหายยะมุตสังเทหังเทวะกายะปริปุเรสติอัทโขภคกวาพิโกมันเตสตเยกุเยนะทวิกาเลชาเตโตโลกะธาตุเทวตาสัตติปติตาโหติภะตามัสสัตติยาบิโกตัสกัจเยวิปปิเตภิโกยิเหตุมัฏานันอาหารโตสัมมะธมุตตาเตตมิวตตานังอิตระมัยเยเทวตาสัตติปติยะเหตุสุยาตติไมหังอิตระเยปิเตปิโกยิวิตันติอมาธานางอาหารโตสัมมะธมุตตาเตตมิวตตานังอิตระมัยเยวะเทว ตายาตเสียตาิไม่หางในะเยอาทิิสามีพิกรเทวายาณนมาสามีตเยีพิกกเวเทวายานามาสาติามีพเกเวเทวายาณนมาสามีต่างสุนาราตุทุกันธรรมติโลธาติามีติเอวันฟันเตติโคเตตพิูุปันโตปัจโตเอตตาโวจัตสโลกมนุกัสสัยยสคุมาตาสัสสิไดเยติตาสิริขรังพหิตาสมาติตาโคสุสิหอัิโอมหาสาพ่สมมุนโอัตมราสาสุทธาวิปตนนั้น มานาวินาทิญโยปัญจสตาัตโตวาวเนกัปิตาวตเอตตโตมณีสตตาตาโอเคตระเนระเตเทวะกายยะพิกันตาเตวิชาณัทวิโกยเตจักะปะมุงกตุตวะพุทธสาสนาเตสัมปะหู ุลันหูยานังอนุสานาราตตนังอเปเกสตามาทาสุหัสสังอาตลันตลิงสตังเอกสหัสนางอนุสารมาธาสุงอเปเกตันตามาทาสุทีสานตาบุสะบุษะบุตตาสุงตัดจัตถปาวิยาเยาวกิตนาจตุมาตโตมติยิสัทาตะเกสัลเนราเตเทวะกับิกนตาเตวิชานาภิคโวเยวหังกิตายิสัมิคีราลีอนุบุรัสโัสตาสหัส ว่าขะยาขะค่ะคุมากระตดราารัดเราจะว่าอีที่มันโตชิตตมันโตวันว่าเตย์ยาตัดพ่มโมท่า,มานม่นางไม่ก้ามือพี่กูกนั่งทมาัติทว่านั่ง ชาติหาาข็มมวตายะขันนนับตัหนยทีมันโตจิมันตวันวันโตญาติโมตําลังไม่การมมพกนางติว่นาสตาเกียติติศาสต์ยาขันนัตทีมันโตจิมันตวันวันโตติโมตทำหนังไม่กรมมพกนาติว่นาอิเตเตโลาสาตาส์ยาขันนับตัวหยทีมันโตจิมันตวันวันโตติโมตทำหนังไม่การมมพกนนาติว่นาเวสามิตาปัญจตายขันนัตัวหนยทีมันโตจิมันตวันวันโตติโมตทำหนังไม่การมมึงพี่นนามตโจริงว่า พีโคเวปุตนี่แหละนีเวทย์ยังพิโยนังสัตตาหัดสังยักขันปายูปเตกูฮิโรราชา ข้าฮิตรงโสปาข้าสัมมติงว่านางกุลิมันติจัตตาราชาวิโรโหตาตาสตินักพะนังอติมติมหาราชายาตติปุตติตาบัติโพยินธรรมนามหาภะริยี่มันโตชิมันโตวันวันโตยาตติโมธรรมนามวิกรรมีผู้คนสัมมติว่านางมุทักษิณันจัติจัตตาราชาวิโรโสตปัสสาตติคุลานางอติปติมหาราชายาตติโตปุตติตาบัติโพยินธรรมนามหาภะริยสิมันโตชิมันโตวันวันโตยาตติโมธรรมนามวิกรรมีผู้คนะ แตมันติว่านางปัจจีบัจีสังฆทาคุยโรแต่ภาษาตนาลคัตติมหาไัยเาเจติตกุตติตตาเอิตมะนามหาปะาชิทีมันตชิมันตวนวันตยะสตติโมทันามิกาเมกุนาตมิว่านาอุตตะตีสังราชคุยโรตาษต้าคดาติปติมหาไพรเาัติตกุตติตตาเอิตมะนามหาปาชญิทีมันตเิมันตวันวันโตยะสตติโมทัน,นามิกาเมกุนาตมันติว่านา กุลีมาทีสังฆราโถทัศินวิรูตะโถปชิมวิรูปโกเวรรตรลังทีตันเจโตเตมหาราชาตมันตาเจตุโรทีตัดละลัลามนาอาคันกุวันเนกปิตาวัตรเลเตถามายาวิโนทาสสอาคูวัจนิษฐาสถามายากุเกนเวเกนทุวิทูตัสวิทูตาสสัหาจันทะโนกามสิโตจานิยินนิมมัตูนิมัตูแจัปนาโตโอไวมโยแจกเทวยโตโตมาแจกตวิจิจเตสนโนเจคโบนโรลัชกโนจโบกุลปจติโคจิ เจวะติมพหลูซือเยวะชะตาเอเตจันเขเจราชนุครมวิโกราชาสาวุโมธมนาวิกามโมพิโกนางสมบติวนาอาถาคูนาลาสานาคาวิาาสรรา,า,า,ราราสหตปภกกกา马拉ตัสาตตะลาอา,า,าคาปยาคาสหายาสิพิยามุธานาตถา,าจะอาคูอาคูนาคายาสติโนโเอวันโนมหานาโคโสว่า โสปาคัสมันติว่านางเยรักาลาเจสาสาหาลันติทิปาทิชาปสิวิจุทตจักขุเวสายาสาเตว่านามัชปตาจิตตาสุวรรณาอิติเตสานามังพญายาตานักสารมาราชามานาสิตุวรรณโตเขมามากัสิพุทโธสันหายิวจะหิบวะวายันตานาคาสุวรรณาสารามามากังสุพุทธังชิตังวชิทัตเถนาสามุทังอสุราทิตาคาตโลวาสาวัเสเตอิติมันโตยสัติโนกาลกันชาอิทธมาธา อาสุราธานะเวคาสาวปจิตจติสติเสตพนาลาโทนมูจิสหัตตตัมจัปุตตานังสสพเพเวโรจัณมากาสัตมย์จัังพะลิงเสดนางราหูพัทธะ มุปาข้ามุงสัมโยธาน,นิพพทานเตพิคุนางสัมปันติงว่านางอัตโผลจะเทวาปัทวีจะเตโชวโยตข่าข้า,ามุงว่ารุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสัตตาสหาพิจารุลกายิกาคูเทวายะสติโมทัศเตเตสัตทากยะตเปนนาณาเปนทุยิมันโตจิทุติมันโตวานั่นโตยะสติโมธรรมนัมข้ามุงพิคุนางสัมปันติงว่านา,นา เวทูจะเทวาหาวีจะสมาจัตุเวยยมาจันทสุปนิราเทวาจัตถมปุระกิรธาสุริยะสุปนิราเทวะสุริยาวาปุระกิรานาคตตานิปุระกิจตวาอาคุบันทวาราหากาวสุนนาวาตโรเศธโสสกุปะฆาพุทธิตะโกทเตเตตากายาสัพเพนานัตโตวินวิชิมันโตชิมัโตวันมันโตยาสัจโมธรรมนามครับมิ่งคุณนะสามันจริมะนัง อาณาคูสหปูเทวาชาลามิิติคาริวัติกาจารุชาเจอบูมาผู่พาติโนวะรุณาภาธรรมาจารุจาจะเนจการสุทัยาลูอาคูอาคูบาสววาวัเนชิโนทธาเ,เตธะธากายาสเพ,พนานัปโญโยที่มันโตชื่อมันโตว,วันวันโตยาสัตติโมะท,ทัปนังวิการมุงกิกรังสมันติงวานาัง สมณนามหาสัมนามนุษย์สมนามนุษย์ขุตาคีาระปทุสีอาคูอาคูมโนตติอาตาคูหาริโยเทวายเยจโรหิตว,หวัตินุปัลคามหาปัลขาอาคูเทวายสัตติโนตัสเสตสะลายะสเพนนาณปตโยนุอิชิมันโตชิมันโตวันวันโตยาสัตถิมุทธมนาวิจามุขคุณธรรมจมันติวะนาสุขารุมหาลุกันลูนาอาคูเวคาตาสาสหาโวตตัมปะโมคขา อาคูเทววิจักขนาสมถะฆราคจามิตกาจะยสัิโทัยอาคาตปนโเยทีตาระวิวาติสติติตะายาสปินาปุจิุติปตวันมาตยสัตติโมตมนานิกามุขิคูณาขวิจิวนา เถวิชาตุติยายามักันทกาจายัสัทิโนกามิกาการมาเตโยชตินะอาสวานิมารติอคืออาตักูปันิมาทัศเตเตทะทากายาสเีนันัตโตนิโอจิมันโตชันโตวันมันโตแยกจากิโมตมนาบิกรุมวิกรูนังสัมติวนาทัศเตเตวานิกายาสเพนันัตโตนิโอรามันวะเยะอักกันยยยเตทิสาตหาปุตตะเจตติมิระโอเทกะ นะมะนาสว่างทักเขีมุกตะลังนาฐังเจตังวัติจัติจังสุพรมาปิมเมตโตเจบุโตอิิชุตโตสหัสตันอุมะโรติโฉตโตว่ากัสสัมติว่านางสหัสตันโลกนังสหัสตันความมั่นไม่ทิฏฐิปโนชุติมาโตพิจมาไกโยยัตสติโตทัศเสตลาอิตลาอาคูบันเจกตะวติโนเตระเจตุโตอาคาหายโตปริวติโตเจตุตติอภิกันเตติเตตเวอภามัสเกมาลเตนะอภิคันมีปะถากันหาสามัทย์าอิระการหาทะพันธะลาเคนะพันธะมัทูสัมมันตาปริวาเลทะมังมุติโคจิงนางอิติ อิติเตถะมหาเสนีกันหาเสนบางอเปตายิงปารานาตาละมหาสัจสละังกตวะเพระวังยะถาปุสสะโกเมโโสจชนะยันโตสวิจุโตโกตโทโสปจิทาวันติกัรกูโสอัสยังวะเสตจะครับ อภิยญายาวกิรนาจะตุมาตตูอมตีสัทธาสาวกิสัมเนระเตมาระเสนไม่เขินตาเตวิชันปิพคะวเตจักขปมุงสุตว่าผู้ศาสนาัณวิจาระเขหะปการมุงสังเกตังโลกมีอิทธยุสเพวิจิตาสังฆามัพยาติใจสาติิโนโมทันติธาปุเตหสาวกเขเตชนสุตตาตีบทสดจุนรัชยะาปม ละกกอนนโมเมพุทธเตชะรัตนาตยังา Box, มิการเตชะปฏสติปัสยเทวานารายะปะละเมสุราสิทธิพัมมาจินทาจัจโลจะตูโลกาคัมพีรักกาสมูทาภูตงคังคาจะพัมมาชัยยะปฏสติภวันตุเตชะยะชะยะทรณิธรณีอุทติอทตินัตินัตินตีชะยะชะยะข้าคนละตนละนิใสนิใสเสนาเมรุราชะคนนาลชีชยะชยะคัมพีละโสพีนาเค นาคีปีศาจจะภูตากาลีชยชยะทุนนีมิตาลูคีชยะชยะสิงคีตุธาทานะกูขาชาชยชยะว่าลูนะกูข่าสัตาชยชยาจำปาทินาคัาคุณละกันถงชยชยะคันละคนนตูลงสุกะละผู้จงสิงหาพยัญชา ทีปาเชยะชยะวาลุนาคูขายาตาชิตาชิตาเสนาลีปูนาสุทีนอรดีชยะชยะทุกขะทุขะชีวิชยะชยะตรนีตะลีสตาตุชยะชยะเชยะตรนีสติงสตาชยะชยามังคลาอัญญาววาลังเกชยะชยะว่าลุนาแยกเขชยะเชยาราคะเนตุลารพุชะเอชาชยะชยะพวามเมืเคลนคาธนาชยะเชราชาธิราชชัยชยะชยะปทวิงสัพพังชยะชยะอัปะลัง อ拉หันตาปัเจกับพุทธ,ธาสาวังเชยเช่แชมเมหิสุโลหาโลหาลินเทวาเชยแช่พรมาตุลโคเชยเชยนาโกวิลุตโกวิรุประโจันทิมาลวิอินโทจะเวนะเปโยจากกุเวโลวะลุนะปีจะอธีไยโยจากป้าหูโขกุมาโลทัตอรัตโกอัทรัสามหาเทวาสิทิตาปัสสาะอาทโยอิฟิโนวะสาวกาสาพะพเชยะ ลาโมพวันตูเตชยรรมโมจะสังโคจาทัสป,ปาโลจะชย,ยะกลางเอเตนะชย,ยะเตเชนะชยะสติพวันตูเตเอเตนุทธตเตเชนะโสติ ปตูเตชยมังฆาลังชี้ยนโตพูทธาดสิริมาโตอายามาปฏิปาราโอุโพสยามทุมเถรปมุทิตาชยตาถาพะมะคะนามิเทนูเชโยพู้ตัดสิรมาโตอายามาปฏิปเติดอปราทโยอุโพสยามทุมเถรปมุทิตาชยตาถาอินทะคะนามิเทนูเชโยปิผู้ตาดสิรมาโตอายามาปฏิปปาราธโยอุโพสยามทุมเถรปมุทิตาชยตาถาเทวคะนามิเทนูเชโยปิผู้ตัดิรมโตอายามาปฏิปปติปาราทโยอุโพสยามทุมเถรปมุทิตาชยตาถาจุปันะคะนาม ติโนโชโยปุพุทธาสีิมาโตยังมาลาสัจปาปิมปะะาโตปาราทะโยอุโพสยามโพนิมัติภโภติตาชยัตธาทานาคานามเหติโนโชโยปิพุทธาสีวิมาโตยังมาปฏิปัตปารา ชายโยอุโพสยามโพิมัตเถปโมทิตาชัยยะตถาตสปามะขนามเหสีโนชัยโตโพธิยาบุเรศขจัยานังนั้นในจวัตนาเอวังตะวันวิเชโหอิชัยยัสุชัยยามังกะเลอบาลาติปาลังเกสีเศปัทวีโมกะเลพิเศเกตภพุทธานางอาคบโตโโมเตจจังกะตังสุบังกาลังสุวากาตะสมุติตังสุวรรณโนสมุตโตเจตุรง ธรรมจารีปทักธคินังกายะกัวังวัจจกังปทักธคินังปัทธคินังมโนกังปทิตเตปทักธคินาปทักธคินานิจตวรณละปันตเตยปัทธคินเตอัฏฐารันตาสุขิตาวิรุณหังพุทธาสาะเนอะโลคาสุขิตาโหนทาสหัสสะเพหิยาติพีสุนันตุโพโตเยทะยวัตตมิงฐานในอธิกาตาทีคายุกาตถาโหตุสุขิตาโหตุสัพตาลักขันตุสัพตัตตานังลักขันตุชินาสาตานังยากาจิปตนาเตสังสะเพปูเรนตูมโนระถายุ ตากาเลปวัตส,สันตูวัตสังวัสาวรลาหากาโลคาจุปะตะวาเตสังนิวาเลนตูจจตตพะรากายาสุขังจิตตุขังอาหันตูยาถาละหังบทสวดธรรมนิยามสุดตังเอวเมสุดตังเอกังสัรมยังภะวาสาวัตถิวิหะวิหารติเชตาวาเนอาณาบิน ติกัสสะอาราเมตตะละโขภควาพิขวามันเตติพิขเวติพัฒนเตติเตพิขุวันโตปัญจัตโสศิภควาเอตัโวจะอุปะทาวาพิขเวตขะขะดาวนาุอนุปะทาวาจขะขะตานางศีตาวาสาธาตุธรรมธัตตาธรรมนิยตาสเพสังฆะลานิจติตังตขะขะโตพิสัมปุจติอัตตมีจติอภิคุจิตวาติมิจเตมตวาอจิคติเทเปติปัญญาเปติปันดาเปติวิวะ ราติพีพาจติกวดกตกโรติสะเพสังฆาราน,นิจจติอุปทาวาไวะ พิเคเวตข่าคตตาณังนุปาทาวาตข่ากตตาณังสิตาวาสาธาตุธรรมะตาตาธรรมานิยตาสเปสังฆาลาตุขติตังตขาคตโอบิตัมพุชติอที่มีสติวิกุจิตตวามีตตวาชิกติเทเทติปัญญาเปติปันดาเปติวิวาราติวิภัชติวณิกโลติตาเปตังฆาลาตุขติอุปทาวาพิเคเวตข่าคตตานุปาทาวาตข่ากตตาณังสิตาวาสาธาตุธรรมะตาตาธรรมานิยะตาตาสติธรรมานัตติตังตขาคตโอบิตัมพุชติอที่มี อภิธรรมตสติอภิผู้ชิดตะวันเมีตตวัชิกติเทปติปัญเจเปติปันละเปติวิละติภูตสติกดีกโรติสเพธธรรมานตาติจโวาเจพระกวาตมนาเตพิขุปันโตปันพาติตังอภินันทุนติบทสวดพัดเทกรลตาถาติตานาวาขเมยานัปกกกังเขคนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่งไปแล้วด้วยอะไรแล้วไม่ควรพึงโวงถึงสิ่งนี้ไม่มาถึงญาถาติมา ตามปีนันตังอับปันนันจานาคตาังคือปดีสารเพสังคืออนาคตเขาจะไม่มาปัจจุบันนันจะโยธรรมตามตถา,า,า,าต,า,ต,า,ตาวิปัสสีอตัง อาส,สังวิรังอาส,สังภูปันตังวิทาธามานุลูคายเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งั้นไม่ควรยิ่งเขาควรพกพูนอาการเช่นนั้นไวอ้อดเยาวากิจจามาตาปังอัญญามรณะสุเวความเพียรปกิจที่ต้องทำวันนี้ใครเราจะรู้ความตาย้พมุูงนี้นะฮีโนสังฆาันเตนมหาเซนนาวันจุนะเพราะการทัดเพียนต่อมาจุบะผู้มีเสม,มามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหารีมาตาดิงาโหัวล,ะละตตัตตมนตติตังตังเวพาเทกาลโตติอาจิ ฝันตวัจจิคาเตม,มุนีมุนีผู้สงบย่มข่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดารมากลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้ทียงนาทีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมมาส,สังฆเวทปัจจักขนาดสะเพสังฆา,านิจารั้งคือร่างกายจิตใจแลรงพุทธนำทำทั้งหมดทั้งสิน้นมันไม่เที่ยงเกิดข,ขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเพสังฆา ลาทุกขาต่างกาคือร่างกายจิตใจและลูกทำนำพันทั้งหมดทั้งซีมันเป็นทุกพนญาตพ่อเกิดึ้นแล้วแข่เจ็บตายไปสัเพธรรมนัตตาตึงทายทั้งคนทั้งเป็นสังขาและไม่ใช่สังขาทั้งหมดมทั้งซนไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรดูว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุกังชื่อต่างชื่อเป็นของไม่ย่งยืนทุกังบรนาฟ้นตายเป็นของย่งยืนอาวัสสังไม่ยาผลิตจะพังอันเราเกิดคงตายเป็นแท้มอลประนาไโยสารนาเมชีวิตต่างชีวิตของเราเรือตายเป็นที่จุดรอบชีวิตต่าง เมอริยต์ต่งชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยมมลรังมีอนิยต์ต่างความตายห้อยเป็นของเที่ยมวัตตะคนจีจะสังเวทอายะกโยะจีรังร่างกายนีวิจั่งอยู่ในะอนเปตจวิญญาณขั้นบาจาวิญญาณชนทัวอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสตติตานอนทับปตวิงซึ่งเหมือน,นกับกะลิงคะลังอีวะ ประดุดดังว่าทอไม้และทอนฟืนนี่รันทางหาประโยชน์ไม่ได้นีจาวัตสังคาลาสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงมุปาถวายาธรรมนิโรมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมเป็นธรรมดาอุปชิตตวันนิโนชันติขันเกิดขึ้นและย่ำดับไปเตสามูปะสาโมสุโควฟามเข้าไปตงหงบละงับสังขารทั้งหลายประสุงอย่างที่สเปสตาลมาลินตีจ่ากัพย์นทั้งพวกํำลังตายอยู่ไม่ริดจ่าม่ริดแต่ที่ตายแล้วและกำลังจะตายตาเทวห่างไม่ริสามีแล้วก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนาติเมเอธสังคโยฟงตรใน ในความตายนี้ยอ่มไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตตายังคินจิยังคินจิกุศลังกรรมังสัะเพหีพะเตหีกตะตังบุญญาโนอนุโมทันตุสุนันตุโพโตเยเทวา สามิงฐานเนธิกตาธิคายุกาสัทธาหุนตุสุตาหุนตูทุกขาปมุจจรตูมาตาปิตาสุตาหุนตูทุกขาปมุจจรตูสะเพยาติกาสุตาหุนตุทุกขาปมุจจรตูสะเพยาติกาสุตาหุนตุทุกขาปมุจจรตูสะเพปีสาสะเพยยาขาสะเพเปตาสุตาหุนตุทุกขาปมุจจรตูสะเพอาจาริยูปัญญายาสุตาหุนตุทุกขาปมุจจรตูสะเพนาขันตาสุตาหุนตุทุกขาปมุจจรตูสะเพเทวาสุตาหุนตุทุกขาปมุจจรตูสะเพสามาตถีนางสมิชนตุ บทสวดบูชาหลวงปู่ทว่วนมโมโพธิสัตตุอคาาติไม i, ่ยะอิติภควานโมโพธิสัตตุอคติไม i, ่ยะอิติภควานโมโพธิสัตตุอคติไม่ยะอิติภควา ปัติทานะคาถายาเทวตาสันติวิหารลวแต่นิทุกเปกะเลโพธิกะเลตะหิงตะหิงตาธรรมเทนะพระวันตุปุถิตาโสติกะโลดทงวิชาแล้วมันทะเลทีอาจะมาจาวนาอกาจะปิโกสาราครรมชานามติวุตักกัตะคงมันเจติแตนิขบจิสาราสปนาพุตตาทุตตาปนตุกเทชาลาปุริยปิจตันตวัติเตจจาราอัลวุปปัติกานิยานิเังธรรมะนังปัญชิตเตตเปรตุกันมลุตุสกยันาตุเตลังตะตังธรรมโมตมะตาลาจะมุกันสังโฆโหตุกรรมโคอาตายะเจอิตาเยตอเมรักกตุตัตธรรมโมตัเพ ธรรมะจริยวัตธุทธิกับพปนิยาธรรมเออริยปวีติจปัฏนาโหตุสพเพปิปัลเลนพุทธสะิสัมาปะริปวิชันโตกาเลเจวปวัสตุวิติปวยตานะปะมนตึงเมตเมตานิมาตาปิจารชานิจารากระตุตการอวังธรรมินาลาชโนปชาลกระตุสภะทา เทวตาอุทยานะคาถาทุกขปตาที่ลูกคาปยาปตาเจนิปยาทุกขตตานิทุกขะโหตุสัเปตรีนิโอตวตาจามิโตตมตมิยจนทัสมตมสเปเทวานุโมตตุสปตมปติญาตานัมสตัมตุสภะยาสีวังนะกต न, other, ุสภะตะวานะพิยตาโหตุขาเจตุเทวตาคาตาฮาตุมารกาลาคาถา สัพพังสุบังกลังลักขันตุสัพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสดีวนตุนิกันตังโหตุสัพพังสุบังกลังลักขันตุสัพเทวตาสัพธรรมานุภาเวนะสดีวนตุนิกัรตะหลงหตุสัพพังสุบังกลังลักขันตุสัพเทวตัสัพธรรมานุภาเวนะสดีวนตุนิการตะหลงสเพพพุทธาปะละปตะปเจกายังพลังอาหารตะนันเจเจนะละขันพันธามิสับสัพเพพุทธาปะละปตะปเจกายังพลังอาหารตะนันเจเจนะละขันพันธามิสตบสัพเพพุทธาปะละปตะปเจกายัง ยังพลังอัหตนันเจเจนารักันประทานฤทธิ์สมเพุทาปะระปตาปเจกยังพลังอาหตนันเจเจนารัันประทานฤทธิ์สสเพุทาปะปตาปเจกยังพลังอาหตนันเจเจนารัันประทานฤทธิ์สสพุทาปะระปตาปเจกยังพลังอาหตนันเจเจนารัันประทานฤทธิ์สสพุทาปะปตาปเจกยังพลังอาหตนันเจเจนารักันประทานฤทธิสมสพุทาปะปตาปเจกยัพลังอหตนันเจเจนารักันปทานฤทธิสสพุาปะปตาปเจกยังพลังอัหตนันเจเจนารักันประส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลครับเจ้าได้ตรวจส,สาธิยาพระพุทธมัวมนีครับเจ้าขอน้อมอุทิศถวายเป็นพระรากกุศลแต่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชิงงานีนาถพระบรมราช ชนละนีพันปีหลวงพุทเสด็สุดสวรรคาลายคอนี่ส่งแห่งกุศลนี้้จงไป็ับจีวีมงคลแก่พระเจ้าให้แข้วค่าปลอดภัยจากทุกสรงโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตบั่นคงเป็นตรรมาอาชีพอันชาติทำเพราะว่าไม่มีกฎจากรยักจุนขอยจะมีแก่ครับเจ้าขอครับเจ้ามีตําแได้ิตตั้งันไดพระธรรมขัตอนแห่งองค์สมเด็จสามารถทาพิ้านมงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนากาธุการในกุศลนี้จง มงคลทั้งโกงที่ตัำสิอ,อเดตได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพู้ธานุภาพเทวานุภาพที่ทานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อานในผลให้เป็นเิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาผู้ประการเทิน